สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เราพบกันอีกเช่นเคยในรายการพระวาจาคือชีวิต วันนี้ผมขอนำพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า จากหนังสือของประกาศกมีคา ในบทที่สอง ข้อหนึ่งถึงข้อห้าและพระวสารของนักบุญมัทธิวในบทที่สิบสอง ข้อสิบสี่ถึงข้อยี่สิบเอ็ด มาขอแบ่งปันข้อคิดแก่ทุกๆท่านนะครับ ใน ชีวิตถ้าไม่มีความพอดีพอเพียง พอใจในสิ่งที่ตนเองมี ความอยากก็จะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ความอยาก ก่อให้เกิดภัยพิบัติในชีวิต ในหนังสือของประกาศกมีคา องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงก่อให้เกิดภัยพิบัติ แก่ผู้ที่ อยากจะ มีทุกสิ่งทุกอย่างมาเป็นของตนเอง ชีวิตจึงไม่สง่างาม ไม่สามารถเดินอย่างสง่าผ่าเผยได้ ตัวอย่างอย่างเช่นกษัตริย์ อาหับนะครับ ที่ มีความอยากจะได้สวนองุ่นของนาโบธ สุดท้ายแล้วก็ ทุกข์และทมใจ โดยไม่ได้ตัดใจ ไม่ได้คิดอยู่อย่างพอเพียง ไม่ได้พอใจในสิ่งที่ตนเองมี อยากได้สวนองุ่นของนาโบธ จนกระทั่งถึงนอนไม่หลับ ก็ปรึกษากับมเหสีและสุดท้ายแล้ว มเหสีก็ออกอุบาย ให้ประกาศเป็นวันอดอาหาร และให้นาโบธไปนั่ง ที่ที่เด่นสง่านั่งข้างหน้าเลย ก็จ้างอันธพาลมาสองคน หาว่านาโบธไม่ได้ถือศีลอดอาหาร และนาโบธดูหมิ่นพระเจ้า ข้อกล่าวหานี้ถือเป็นภัยร้ายแรง สุดท้ายนาโบธก็ถูกหินทุ่มจนตาย นี่คือ ที่มาของความอยาก ความอยากในยุคปัจจุบันก็มีมากมายนะครับ อยากจะมีอยากจะได้อยากจะเป็น แล้วก็ถ้าไม่รู้จักยับยั้งใจตนเอง พอดีพอเพียง พอใจในสิ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประทานให้แล้ว โลกทั้งโลกก็ไม่เพียงพอ เพราะว่า มหาตมะคานธีเองก็เคยพูดไว้ว่าถ้าบุคคลเดียวที่มีความอยากไม่มีที่สิ้นสุด โลกก็ไม่เพียงพอสำหรับเขา ผู้นำประเทศผู้นำองค์กร ผู้นำชุมชนก็เช่นเดียวกัน ถ้ามีความอยากที่จะ ได้สิ่งที่ไม่สมควรจะได้ ก็หาเรื่องที่จะต้องทุจริตคอร์รัปชันมีเงินใต้โต๊ะ แล้วก็ไม่มีที่สิ้นสุด ผู้ที่จ่ายสวยจ่ายเงินใต้โต๊ะ ก็ไปทำร้ายประชาชน ถนนหนทาง ตึกรามบ้านช่อง ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีการปลูกสร้าง ก็ ทำให้บิดเบี้ยวไปเพราะว่าต้องเสียใต้โต๊ะให้กับผู้ที่มีอำนาจ นี่คือผลจากความอยาก จะขจัดได้โดยง่ายก็คือ พอใจในสิ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประทานให้ ชีวิตจะได้สง่างามนะครับ เช่นเดียวกันกับฟาริสีในวันนี้ ก็ ความอยากที่จะกำจัดองค์พระเยซูเจ้า ชีวิตก็ไม่สง่างามเช่นเดียวกัน แต่องค์พระเยซูเจ้าไม่ได้ใส่ใจนะครับไม่ใส่ใจเลย ที่จะไป ต่อปากต่อคำต่อล้อต่อเถียงกับคนอย่างฟาริสีที่มีความอยากไม่มีที่สิ้นสุด พระองค์ทรงมุ่งหน้า รักษาโรคให้กับทุกๆคน ได้หายเป็นปกติ และพระองค์ก็ทรงรักษาได้จริงๆทั้งฝ่ายกายและฝ่ายจิตวิญญาณ และสุดท้ายแล้ว สิ่งที่ พระองค์ได้ทรงไม่สนใจฟาริสี มุ่งหน้าแต่จะช่วยเหลือคนที่เจ็บป่วยสิ้นหวังหมดกำลังใจ ผู้ที่ต้องการให้พระองค์ทรงช่วย พระองค์ทรงทราบว่าพระองค์เป็นใครพระองค์มาจากไหนและพระองค์กำลังทำอะไรอยู่ สิ่งเหล่านี้นะครับถ้าบุคคลได้เรียนรู้ถึงว่าตนเองเป็นใครตนเองมาจากไหนตนเองกำลังทำอะไร ถ้าสามารถตอบโจทย์ได้แล้ว ชีวิตก็มีความสุข ความอยากมีอยากได้อยากเป็นก็หมดไปเหลือแต่ความพอดีพอเพียงพอใจในสิ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมอบให้คริสตชนทุกคนจึงต้องตอบให้ได้ว่าตนเองเป็นใคร ตนเองก็คือ บุตรบุญธรรมขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่พระองค์ทรงมีพระเมตตา ทรงเรียกให้มาได้รับศีลล้างบาปเป็นบุตรบุญธรรมของพระองค์ มาจากไหนมาจากองค์แห่งความรักก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อต้นกำเนิดของตนเองคือความรัก ตนเองก็ต้องมีความรักและนำไปมอบให้กับทุกๆคน ตนเองกำลังทำอะไร ทำภารกิจแห่งความรักเฉกเช่นเดียวกันกับองค์พระเยซูเจ้าที่มุ่งหน้าไปช่วยเหลือทุกคน ให้ได้รอดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากทั้งฝ่ายกายและฝ่ายใจ ข้างทางจึงไม่สนใจ ฟาริสี จึงไม่สนใจผู้ที่คอยจะจ้องจับผิดผู้ที่คอยจะโจมตีใส่ร้าย เพราะว่า ตนเองชัดเจนกับชีวิต ชัดเจนว่าตนเองเป็นใครมาจากไหนและกำลังทำอะไร เช่นเดียวกันกับองค์พระเยซูเจ้า และ ทุกสิ่งนี้เป็นความจริงที่ประกาศกอิสยาห์ได้เขียนบันทึกไว้ ถึงพระธรรมชาติขององค์พระเยซูเจ้า เขียนไว้ดังนี้ว่าในหนังสือ พระวสารนักบุญมัทธิวในวันนี้นะครับ องค์พระเยซูเจ้าเป็นผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้า องค์พระเยซูเจ้าเป็นบุตรสุดที่รักขององค์พระผู้เป็นเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าคิดอย่างไร องค์พระเยซูเจ้าก็ทรงคิดอย่างนั้น เป็นรูปธรรม ทุกคนได้เห็นและได้ยิน สิ่งที่พระองค์คิดและก็ได้ลงมือกระทำ นั่นก็คือนำความรัก นำความรอดไปมอบให้กับทุกๆคน นำการบำบัดรักษาไปมอบให้กับทุกคน ต่อมานะครับ องค์พระเยซูเจ้า มอบความยุติธรรมให้กับนานาชาติ ไม่ได้แบ่งพรรคแบ่งพวก ไม่ได้แบ่ง ประชากรอิสราเอลหรือ ประชากรเชื้อชาติอื่นๆ แต่มอบยุติธรรม ความยุติธรรมให้กับทุกๆคนในโลกนี้ ความยุติธรรมก็คือความดีงามที่พระองค์ได้ทรงมอบให้ องค์พระเยซูเจ้าทรงมอบเส้นทางแห่งความดีงามให้กับทุกๆคน สุดแท้แต่ว่าน้ำใจอิสระของบุคคล ว่าจะเลือกเดินเส้นทางนี้หรือไม่อย่างไร ต่อมานะครับ องค์พระเยซูเจ้าไม่ทะเลาะไม่ส่งเสียงดัง ตามที่สาธารณะ องค์เคยโมโหสุดกั้นทีเดียวที่ทำให้บ้านของพระบิดาเป็นซ่องโจร แล้วก็ต่อว่าพวกที่มา พวกที่มาค้าขาย ในพระวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ต่อมานะครับ องค์พระเยซูเจ้า ทรงให้โอกาสและให้อภัยทุกคนเสมอ นะครับ ไม่เพราะเขาไม่หักต้นอ้อที่ช้ำแล้ว เขาจะไม่ดับไส้ตะเกียงที่ยังริบหรี่อยู่ ให้โอกาส กลับตัวกลับใจเปลี่ยนแปลงตนเองสำนึกผิดแล้วก็ให้อภัย แค่นี้ หัวใจอันเบิกบานของบุคคลที่ได้รับโอกาสและการให้อภัย ชุ่มชื่น เหมือนมีชีวิตใหม่ขึ้นมาทันที คิดเห็นถึงสิ่งที่ผ่านมาความผิดบกพร่องของตนเอง เป็นบทเรียนสอนใจ คิดสัญญากับองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าจะไม่กระทำอีก นี่คือการให้โอกาส และให้อภัยที่องค์พระเยซูเจ้าทรงให้อภัยทุกคน เหมือนกับ หญิงโสเภณีคนนั้น ใครที่ไม่เคยมีบาปก็เอาหินทุ่มนางก่อน ทุกคนก็มีบาปแล้วก็กระจายตัวกันออกไป องค์พระเยซูเจ้าทรงตรัสกับหญิงผู้นั้นว่า บาปของเธอได้รับการอภัยแล้ว ต่อไปก็อย่าได้ทำบาปอีก ชีวิตก็เป็นเช่นนี้นะครับ กษัตริย์อาหับเองนะครับเมื่อสักครู่ที่ผม กล่าวถึงนะครับ ท่านเองที่สุดก็ได้สำนึกผิดกับใจ ท่านไม่ได้รับการลงโทษจากองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่โทษที่ท่านมีความอยากไม่มีที่สิ้นสุดไปตกกับลูกหลานและวงวานของท่าน เพราะฉะนั้นอย่าลืมพ่อแม่ทำอะไรไว้ทำดีลูกหลานก็ได้ดีทำชั่วลูกหลานก็ได้รับผลกรรมชั่วเช่นเดียวกันนะครับ ก็ต้อง เป็นความสัมพันธ์กัน ผลจากความชั่วนะครับไม่ใช่กรรมชั่วผลจากความชั่วที่ตนเองกระทำ ก็ต้องได้รับเช่นเดียวกันเมื่อพ่อแม่ทำความชั่ว ทำความดีลูกก็ได้รับผลดีเช่นเดียวกัน นะครับ ต่อมานะครับ องค์พระเยซูเจ้าทรงประทานความยุติธรรม ให้มีชัยชนะ ความยุติธรรมคือความดีงาม ความดีต้องชนะความชั่วเสมอ นี่คือสิ่งที่องค์พระเยซูเจ้าทรงมาเปิดเผยให้กับ นานาชาติในโลกได้รู้ ได้คิดไตร่ตรองพิจารณาและเลือกที่จะดำเนินชีวิตในเส้นทางแห่งความดี ข้อต่อมานะครับมนุษย์ทุกคน มีความหวังในองค์พระเยซูเจ้า มนุษย์ทุกคน มีความหวังในองค์พระเยซูเจ้า องค์พระเยซูเจ้ามาเปิดเผยความหวังให้กับมนุษย์ทุกคน ได้มีความหวังถึงการกระทำของตนเองความหวังนี้คือการกลับคืนชีพและมีชีวิตนิรันดรอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าพระบิดาสุดที่รักในสวงสวรรค์ นี่คือสิ่งที่องค์พระเยซูเจ้า ได้เปิดเผยพระองค์เอง พระองค์เป็นใครมาจากไหนและพระพระองค์กำลังทำอะไรอยู่ ชีวิตคริสตชน ก็ต้องดำเนินชีวิต เช่นเช่นเดียวกันกับองค์พระเยซูเจ้าดำเนินชีวิตอย่างไร ก็ดำเนินชีวิตจากข้อที่หนึ่งถึงข้อที่หกเลย ข้อที่หนึ่งก็คือต้องเป็นผู้รับใช้ ข้อที่สองก็คือ คิดเห็นอย่างองค์พระผู้เป็นเจ้า มิใช่ คิดเห็นอย่างมนุษย์คิดเห็นคิดเห็น อย่างองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นอย่างไร ไม่ฝักใฝ่ไปกับสิ่งของของโลก แต่ฝักใฝ่อยู่กับพระวาจาขององค์พระเยซูเจ้าและปฏิบัติตาม ข้อที่สามนะครับ มอบความยุติธรรมให้กับทุกๆคน ความยุติธรรม ความดีงามให้กับทุกๆคนได้รู้ถึงความดี ข้อที่สี่ไม่ทะเลาะกับใคร ไม่ส่งเสียงดังตามลานสาธารณะ ไม่โวยวาย ไม่เอะอะ ไม่ต่อว่าใครต่อหน้าสาธารณะ ข้อที่ห้า ต้องเป็นผู้ที่ให้โอกาสและให้อภัยกับทุกคน เช่นเช่นเดียวกันกับองค์พระเยซูเจ้า ข้อที่หก ต้องคิดอยู่เสมอว่าความดีต้องชนะความชั่ว ความดีต้องชนะความชั่วอย่างแน่นอน นี่คือชีวิตคริสตชนเหมือนกับที่องค์พระเยซูเจ้า ได้เป็นความจริงผ่านทางประกาศกอิสยาห์ ชีวิตเท่านี้ก็มีความสุขแล้ว เมื่อตนเองตอบโจทย์ได้แล้ว ว่าตนเองเป็นใคร ตนเองมาจากไหน และตนเองกำลังทำอะไรอยู่ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านในการดำเนินชีวิต ตัวผมเองด้วย แบบอย่างขององค์พระเยซูเจ้าชัดเจนแล้วในวันนี้ ขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกท่าน และเราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ